เฮ้ยโดนแล้ว โดนแล้ว นึกว่าไม่ ดักหน้าดักหน้า โอ้โห ไม่โดนว่ะ มอเตอร์ไกด์ ไม่โดน ดักไม่ถึง เนี่ยไม่ถึงว่ะ ไซส์สวยด้วยใช่ไหม โอ้ยเรือลำนี้มันไหลจังวะ เดี๋ยวพันกันนะ ได้ไหมต้องสวิงไหม
จ้อง
สวยครับไซส์สวย คอยคอยคอย มาแล้ว ดีดิ โอ้ยไม่กัดเฉย เอ้ยโดนแล้ว โดนแล้ว นึกว่าไม่กัด ไม่กัดเหรอ
ไม่
โอ้ไซส์สวย
ไม่ทัน
เรือมันอยู่ข้างหลังกันใช่ไหม ทอดสมอไหม โอ้ยไซส์สวยครับ ติดไม่ค่อยเต็ม
ยกเลย
ติดไม่เต็ม
ยกเอ็นหนึ่ง นู่นฝูงหนึ่งคนละฝูงกัน
โอ้ย
ยกจับสายยก ไม่หลุดหรอก แบตลอย
นาฬิกาปลุกตื่นตื่นตื่น
กบขอเปล่า
กบขอชอบเด้งเข้า
ไม่ใช่นาฬิกาปลุกหรอกเสียง
ตอนแรกนึกว่าไม่กัดซะแล้ว โอ้ยไซส์นี้
สวยครับ
ไซส์สวยครับ
ปั่นเหนื่อยกว่าปั่นชะโดอีก
<laughs> ถึงเรื่องจะตัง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  ย้ายหลุม ไม่รู้จะควรหายังไงละ
เดี๋ยว เดี๋ยวมันชอบเหยื่อไม่ได้เปลี่ยนเหยื่อที่
ลองเปลี่ยนแล้ว
มันชอบเหยื่อ
มันตอนนี้มันเป็นที่เราตีกันมันเป็นกระสูบจรไงมันหากินไปหากินมายังไม่เจอกระสูบที่มันเฝ้ารังอยู่ไง เฮ้ย เลยตีหาไงนะ ปล่อยจมมากก็ยาก กลับแล้ว
ตัวใหญ่ป่ะ
ทีทางไหนอะจำทางได้ไหม โดนแล้วครับน้าออฟโดนแล้วออฟฟี่แอนด์ปักกี้โดนแล้วครับ กดครับกด มีไซส์อยู่ครับ โอ้กดกดกด โอ้ไซส์สวยอยู่ครับ ไซส์โลอยู่ครับ spoon <laughs> คลาสสิกจริงๆครับ
ผมบอกแล้วมันต้องเจอเหยื่อคลาสสิก
เอ้ยตาย spoon ทางไหน จมปล่อยจมพื้นเลยเหรอ
หลุดไหม
ได้ยกได้
หลุดไหม หลุดไหม หลุดไหม
โอ้ไซส์โลครับ เอาไม่เอาเข้าเรือล่ะ เอายกออกนอกเรือ ไม่เอาเข้าในเรือล่ะ
เอา
<laughs>
เกี่ยวคางด้วยนะ
มันกระสูบจอนไม่ใช่กระสูบลัง
โอ้โห สวยๆครับ สวยๆครับนั่นนะสวยๆครับ
Very good.
เอายัง
หนึ่งสอง ชัดหนึ่งสอง โอ้ยอะไรมาเด้งตัวนี้ โอ้โหชอบมันจริงเลย คิงจะชอบอะไรนักหนาหญ้าเนี่ย ดู โอ้ย เรียบร้อยครับ จบเกม